หน้า GPS ก็เหมือนกับว่า เหมือนดูกับในหน้าจอว่าเรือเราทับตำแหน่งแล้วแต่พอพี่กดซูมซูมก็คือมันให้กดบนหรือล่างพอเรากดซูมเข้าไปปั๊บ อ๋อเรือยังไม่ทับเครื่องหมายนะครับทีนี้
อ๋ออ๋อ
ในการซูมถ้าเกิดครับผม
ถ้าเราจะซูมนี่คือกดบนหรือล่างใช่ไหมครับ
ให้กดบนหรือล่างเดี๋ยวพี่ลองกดดูก็ได้ครับผมแล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงตัวเลขจาก5กิโลเมตรมันก็จะลดหรือเพิ่มอยู่ที่เราเลือกกดครับผมตอนนี้ก็คือเราลดเหลือ3ครับผมเราลดเรื่อยๆถ้าเกิดพี่ต้องการวนเข้าหมายเนาะให้เลื่อนอยู่ที่ประมาณ30เมตรลดลงมาเรื่อยๆจนเหลือ30เมตรครับผม
อ๋อครับ ครับ
ตอนนี้มันยังเป็น1 5กิโลแบบกดอีกปุ่มเมื่อกี้ก็ปุ่มแรกพี่กดไปเรื่อยๆเลยครับผม กดไปเรื่อยจนเหลือ30อันนี้มันอยู่500เมตร300เมตร200เมตร ไปเรื่อยๆให้เหลือ30หรือ50ครับผมอยู่ที่ว่าพี่จะไล่ว่าเราจะทันประมาณไหนแต่ถ้าเกิดซูมสุดนะครับของ
ครับ
GarMin น่ะมันจะซูมอยู่ที่5เมตรแต่แบบนั้นน่ะพี่ขับเลี้ยงเรือในจอยากเพราะมันไวเกินไปให้อยู่ประมาณ 30หรือ50นะครับทีนี้เดี๋ยว
อ๋อ 30
พอพี่เริ่มมีหมาย
ครับ
เนาะพี่ก็ให้เดินทางสมมติว่าต้องการนำทางไปยังเป้าหมายที่เรา save แล้วให้อยู่ที่200เมตรครับผม
บังครับแล้วผมจะถามว่าสมมุติว่าผมมีหมายแล้วเนี่ยแล้วเวลานำทางไปยังเนี่ยมันมีกองมีอะไรเนี่ยมันบอกเราไหมว่ามีหินลอย
บอก มันจะบอกเลยสมมติพี่พอพี่ใส่หมายเรียบร้อยเนาะพี่เลื่อนกากบาทนี้ขึ้นมาหนึ่งครั้งก็คือกดจากปุ่มกดปุ่มซ้ายหรือขวาก็ได้กากบาทก็จะออกมาปุ่มเมื่อกี้พี่กดบนล่างใช่ไหมทีนี้พี่กดซ้ายหรือขวากากบาทก็จะออกมาบนจอ GPS
ไม่ใช่ครับผมหมายถึงว่าระยะทางที่จะไปเนี่ยคือทางข้างหน้าน้ำตื้นหรือว่ามีหินลอยอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ไอตัวนี้มันเป็นรุ่นที่ไม่มีแผนที่มันไม่สามารถบอกได้แต่เราก็ดูจาก sounder ได้แต่หมายถึงเมื่อ sounder ขึ้นแสดงว่าทุกอย่างก็ตรงท้องเรือเราแล้วครับตรงนี้ครับมัน ถ้าเป็นรุ่นที่มีแผนที่อะมันจะบอกเนาะด้านหน้าเรือเราที่ยังไปไม่ถึงความลึกเท่าไหร่มันบอกได้แต่ตัวนี้มันไม่มีแผนที่ครับผม
อ๋อครับแต่ว่ามันเราต้องดูเอง ไอ้ระยะน้ำตื้นน้ำลึกอะไรมีหินลอยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อมันต้องเป็นรุ่นที่มีแผนที่ถึงจะบอกตัวนี้มันเป็นรุ่นที่ไม่มีแผนที่ครับผม
อ๋อครับ
แต่เราก็ดูจาก
แล้ว
sounder ได้ว่าความลึกเท่าไหร่ณเวลานี้ครับผม
แต่ว่าสมมุติว่าถ้าผมออกก็ใช้หน้านี้เป็นหลักใช่ไหมครับที่ใช้
ใช้หน้านี้เป็นหลักเลยทีนี้เนาะพอสมมติว่าพี่หลักๆแล้วพี่เป็น ไหลเรือจิกหรือว่าทอดสมอตกครับผม
ส่วนมากก็ทอดสมอตกครับ
พอทอดสมอตกปั๊บนะครับพอพี่ทอดสมอร้อยเราต้องการดูเชื้อให้พี่เข้าไปหน้า sounder อย่างเดียว GPS ไม่ต้องเปิดก็ได้ครับผม
ครับ
เพราะว่าสมมติว่าในเชื้อมีเชื้อมาปั๊บเรา mark เลยขณะที่พี่วิ่งเรืออยู่เนาะมีเชื้อปลาเข้ามาระหว่างทางเจอกอระหว่างทางมันจะมีเครื่องหมายเหมือนกับเครื่องหมายรูปหยดน้ำเหมือนเครื่องหมายหมุดเช็คอินใน Facebook ครับพี่กดหนึ่งครั้งก็คือ save แล้ว
สมมุติว่าถ้าเราวิ่งไปแล้วเจอกองเนี้ยเรากด mark ตัวไหนครับตัวนี้เลยอ่ะ
ใช่เป็นรูปหยดน้ำกดหนึ่งครั้งก็คือ mark แล้วกดครั้งเดียวก็ได้เลยครับผม
แล้วถ้าเราเลื่อนไอ้แบบอีกอย่างหนึ่งที่เลื่อนเส้นไปทับกองอะครับ
เลื่อนกลับมาต้องกอคือจากเมื่อกี้เนาะพี่กดปุ่มบนล่างใช่ไหมทีนี้เรากดซ้ายขวากากบาทก็จะออกมาหน้า GPS พี่ลองกดได้เลยครับผม พี่ก็เลื่อนไปทับสิ่งที่เราต้องการตัวเลขเหล่านี้ก็จะบอกว่ากากบาทนะครับอยู่ที่ตำแหน่งตัวเลขเท่าไหร่ก็คือ lat long ตัว N ก็คือเหนือเนาะตัว E ก็คือตะวันออกก็คือ lat และ long นั่นเองครับผม
ครับ โอเคครับเข้าใจแล้วครับ
ครับพี่
ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ